สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะ จำได้หรือเปล่าว่าเราเคยมีรูปที่เป็นวาด ต้นกระบองเพชรกันไปแล้ว คราวนี้กระบองเพชรของเราจะมาเล่นดนตรีให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยเราจะวาดเป็นตัวของต้นกระบองเพชรนะครับ คือเป็นลักษณะ เป็นแท่งยาวๆขึ้นไป อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็วาดให้มีกระถางนะครับ วาดลงมาเลย แล้วเดี๋ยวเราก็มาเขียนลายกระถางเพิ่มนะครับ เสร็จแล้วกระบองเพชรของเราจะเล่นกีตาร์ วาดคร่าวๆก่อนนะครับ เป็น เส้นตรงนี้จะเป็น ขีดบอกว่ากีตาร์จะอยู่ทิศทางนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะวาดเป็น ตัวคอของกีตาร์นะครับ แล้วก็ หัวของกีตาร์ แล้วก็เป็น ตัวกีตาร์ เป็นคล้ายๆเลข8นะครับ วาดไม่ต้องกลัวนะครับว่าเส้นจะทับกัน เพราะว่า เราเป็นเส้นดินสอเดี๋ยวเราสามารถลบทิ้งได้ คราวนี้ก็แขนของกระบองเพชร จะออกมาเพื่อ ดีดกีตาร์ แล้วแขนอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะ จับคอร์ด แบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเล่นกีตาร์หันถูกทางหรือเปล่า ถ้าไม่ถูก ใครที่ เคยเล่นกีตาร์แนะนำมานะครับว่า กระบองเพชรนี่จับถูกทางหรือเปล่านะครับ ตัวพี่เองก็จำไม่ได้ว่า มันควรจะจับไปด้านไหน เพราะว่า ไม่ได้เล่นนะครับ เล่นไม่เก่ง เสร็จแล้วก็ ใส่หมวกให้กระบองเพชรด้วย หมวกเป็นหมวกแหลมๆนะครับ มีลาย มีลายนิดนึง คราวนี้เราร่างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาลงหมึกกัน ลงหมึกก็อาจจะเริ่มวาดจาก หมวก เลยก็ได้ส่วนด้านบนนะครับ เราสามารถขีดเส้นได้อย่างมั่นใจ เพราะว่า เราร่างดินสอมาก่อนแล้ว ความผิดพลาดจะน้อยลงนะครับ เราจะสามารถตัดสินใจในการวาดรูปได้ดีขึ้น ดังนั้นแนะนำนะครับว่า ให้เราใช้ดินสอวาดเบาๆก่อนที่จะลงหมึกนะครับ หรือถ้ามีดินสอด้ามเดียวก็ใช้ดินสอวาดเบาๆก่อนที่เราจะลงน้ำหนักเข้ม ก่อนที่กระดาษจะเป็นรอยนะครับ อย่าเวลาวาดรูปอย่ากดให้กระดาษเป็นรอยนะครับ เห็นน้องๆหลายคนเวลาหัดวาดรูปจะ วาดแรงมากแล้วก็กดจนกระดาษเป็นรอย ทีนี้พอเราวาดผิด เวลาเราลบ มันก็ยังเป็นรอยรูปเดิมอยู่นะครับ รูปเราจะไม่ค่อยสวย เวลาร้องเพลงก็ยิ้มมีความสุขนะครับ อันนี้คอกีตาร์ แล้วก็วาดกระถางนะครับ กระถางของกระบองเพชร วาดคอกีตาร์วาดหัวกีตาร์เพิ่มเติมให้เสร็จนะครับ มีเป็นหมุดเอาไว้ขึงสายด้วย แต่ไม่วาดสายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันจะเยอะเกินไป สำหรับรูปนี้ก็เสร็จนะครับ เราก็เอายางลบมาลบเส้นดินสอออก แต่ว่า หมึกมันยังไม่แห้งนะครับ ก็เลยเวลาลบเดี๋ยวมันจะเลอะ เดี๋ยวไปขอลบทีหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ